สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม วิธีการดามกระบะของอู่ช่างหยอยนี่ช่างหยอยก็ดามด้านบนด้วยนะครับ นี่คันนี้เขาน่าจะดามข้างบนอย่างเดียวนะฮะช่างหยอยก็ ทำขายึดให้เรียบร้อย ดัดเข้าพื้นให้สวยงาม นี่ มีส่วนโค้งส่วนเว้าฝังหัวน็อตให้เรียบร้อยนะฮะงานละเอียดครับ ต้องดัดให้เข้ารูปเข้าทรงนะฮะแล้วก็ฝังหัวน็อตให้สวยงาม เพื่อไม่ให้แทงแม็กไลเนอร์นะครับเพราะว่า ถ้าเรา เอาหัวน็อตโผล่มาเนี่ยนะครับมันจะแทงแม็กไลเนอร์ได้นะฮะ ช่างหยอยก็ดัดโค้งเข้ารูปเข้าทรง นี่ครับ คันนี้น่าจะดามด้านบนอย่างเดียวนะฮะมีตัว ยู ข้างหน้าสองตัว นี่ครับ ด้านหน้าก็มีสองตัวนะฮะ แล้วก็ ทำขาเจาะยึดลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก็ทาสีให้สวยงาม เหล็กหนาใหญ่มากฮะ ใช้เหล็กหนาใหญ่ ซึ่งการดามกระบะเนี่ยจำเป็นต่อรถบรรทุกมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเขาไม่ค่อยดามกันสักเท่าไหร่ พอกระบะแตกกระบะทรุดก็หาวิธีแก้กัน นะผมไม่รู้ว่าใครเป็นคน ดามเป็นคนแรกนะฮะแต่ว่าการดามกระบะเนี่ยมันก็จะช่วยให้กระบะนั้นแข็งแรง กระบะจะไม่แตกจะไม่ร้าวนะครับจะมีรอยแตกรอยร้าวก็ช่วงด้านหน้าตรงนี้นะครับนะฮะช่วงแถวๆเนี้ยก็จะมีแตกด้านหน้า ถ้าเราไม่ดามนะแล้วก็จะสันตรงสันขอบโค้งๆเว้าๆอย่างเงี้ยนะครับอืมก็จะมีรอยแตกร้าวให้เห็น ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดามนะครับแล้วลองถอดแม็กไลเนอร์มาเนี่ยนะฮะจะเห็นเลยว่ามีรอยแตกถ้าเกิดใช้งานหนักนะพูดถึงการใช้งานหนักนะครับถ้าไม่ได้ใช้งานหนักเนี่ยมันก็ไม่แตกนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราใช้งานหนักเอาไปทุกระดับสามตันฝ่าสี่ตันจัดกันแบบหนักๆโหดๆจัดกันแบบเยอะๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ กระบะของเราก็อาจจะแตกได้แล้วก็ฉีกได้ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดามนะฮะ ถ้าไม่ดามไม่ได้เลยกระบะแตกหมดแล้วถ้าทีนี้กระบะแตกแล้วเนี่ยหรือว่าฉีกแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเอาไปดามใหม่เนี่ยนะฮะมันก็จะแพงยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าบางทีช่างเนี่ยเขาก็จะคิดค่า ดึงค่าดัดแปลงนะฮะแต่งนู่นนี่นั่นอีกอย่างเงี้ยมันก็จะ เสียเงินเสียทองมากกว่านะครับ ดังนั้นรถกระบะในปัจจุบันนี้นะครับ จำเป็นที่ออกมาใหม่ป้ายแดงๆเลยก็ต้องเอามาดามกระบะกันก่อนนะฮะ บางคนอาจจะดามล่างดามบนเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับบางคนก็ดามข้างบนอย่างเดียวข้างล่างไม่ได้ดามก็มี หรือจะดามข้างล่างอย่างเดียวข้างบนไม่ได้ดามก็มีนะฮะ การดามกระบะนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถที่จะเอาไปปรับแต่งเป็นรถบรรทุกนะครับ ถ้าไม่ได้ดามกระบะจะฉีกแตกแล้วก็ทำให้เรา เสียเงินเสียทองในอนาคตได้นะครับดังนั้นกระบะรถของเรานั้นก็ควรที่จะต้องดามคันนี้อาจจะดามแต่ด้านบนด้านเดียว เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนี่ ใหม่ป้ายแดงสวย Isuzu All New All New สองพันยี่สิบ ครับนะฮะข้างล่างเขาไม่ได้ดามนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ดามถ้าดามเนี่ยช่างหยอยจะต้องถอดกระบะออกแล้วแหละนะฮะทีนี้คงไม่ได้ดามดามแต่ ข้างบนอย่างเดียวนะครับ รถ All New นั้นออกมาใหม่ป้ายแดงนะฮะก็ต้องปรับแต่งกันนิดนึงเดี๋ยวขอชมแหนบนิดนึง แหนบของเดิมๆนะฮะอย่างที่ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยนะครับที่ผมพูดว่าแหนบเดิมเนี่ยก็หมายถึงไอ้แหนบตัวนี้นะครับแหนบที่ติดรถมานั่นแหละนะฮะเวลาผมรีวิวเนี่ยผมจะพูดว่าแหนบเดิมนะครับแหนบเดิมก็คือ ก็เป็นแหนบติดรถมานะฮะอาจจะเป็นตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้สามตัวเนี่ยนะครับเป็นแหนบบรรทุกแหนบใหญ่ของเดิมๆติดรถมานะครับเวลาที่เขาเอาไปเสริมแหนบขึ้นเนี่ยนะฮะอาจจะมีแหนบที่ซื้อ จากร้านต่างๆเอามาปรับแต่งนะครับแล้วก็จะมีของเดิมติดรถซ้อนด้านล่างอีกนะครับของเดิมก็คือตัวนี้นะฮะเวลาที่ผมพูดรีวิวว่า แหนบเดิมแหนบติดรถอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆก็อาจจะงงนะบางคน นะฮะถ้าไม่รู้นะครับนะมีคนถามเข้ามาใน คอมเมนต์นะครับผมก็มาตอบให้เนาะนะฮะบางคนจะสงสัยเอ๊ะมีแหนบสิบหกมิลมีแหนบสิบสี่มิลแล้วมีแหนบเดิมสองแผ่นเอ๊ะแหนบเดิมคือตัวไหนนะครับที่ผมใช้คำศัพท์ว่าแหนบเดิมก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับนะฮะตัวที่มันติดรถมาเนี่ยนะครับเป็นของมาจากศูนย์มาจากบริษัทนะครับเขาก็จะเอามาตัดเอานะ ตัดเรียงให้มันสั้นนะครับหมายถึงว่าถ้าเขาเสริมแหนบไปแล้วนะนะครับเขาก็จะเอามาซ้อนด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันก็ยังใช้ได้นะครับมันก็แข็งในระดับหนึ่งของมันแหละมันก็รับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งของมัน แต่ถ้าจะเอาของเดิมอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็บางเกินไปเนาะนะฮะในการรับน้ำหนักเนี่ย แหนบติดรถเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่เพราะว่าแหนบมันบางนะครับ ดังนั้นเขาจึงเสริม เสริมแหนบเข้าไปอีกเพื่อให้การบรรทุกมันดีขึ้นนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ นี่ครับ โช้คเดิมๆรถมาอย่างสภาพใหม่ป้ายแดงกิ๊กเลยนะฮะโอ้โห แหนบเดิมๆติดรถมาจะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแผ่น นะครับ ส่วนมากที่เขา ใส่ แหนบเสริมเข้าไปนะครับก็จะมีเสริมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวสองงอนะก็คือรับเต้าแหนบแต่คันนี้ไม่ได้เสริมนะครับแหนบอันนี้เป็นแหนบที่ติดรถมานะ นะครับด้านหน้าเขาจะมีงอหนึ่งงอเพื่อจะไปโค้งรับ นะหูแหนบตัวด้านบนอีกทีหนึ่งแต่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยคือเขาไม่มีมาให้เขาไม่มีงอมาให้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านหลังคือเขาจะสั้นนะครับเขาไม่มีงอมาให้นะฮะเห็นไหมครับจะสั้นแล้วก็สุดอยู่แค่นี้เห็นไหมฮะ นี่ อ่าผิดกับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีงอมารับตรงนี้เห็นไหมครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยคือเขาไม่มีงอมาให้ด้านหลัง ก็จำเป็นที่จะต้องเสริมสองงอเข้าไปนะครับรถบรรทุกเนี่ยที่เวลาเวลาเขาเสริมสองงอก็คือไอ้ตัวนี้มันจะต้องยาวมารับ ตัวนั้นเราต้องซื้อเพิ่มครับนะซื้อเพิ่มเข้ามาใส่เพราะว่าตัวนี้ติดรถเนี่ยนะฮะส่วนมากเขาก็จะเอามาตัดนะครับตัดหัวออกเลยตัดตัวงอตัวนั้นแหละออกนะครับเพราะเขาต้องการใช้แหนบตัวนี้ อ่าตัวเนี้ยเขาก็จะต้องเอามาใช้อีกนะครับเขาก็จะต้องใส่เพิ่มสองงอเข้าไปหนึ่งตัวเสร็จแล้วเอาตัวเนี้ยมาตัดเลยนะครับเอางอตัวนี้ออกไป นะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้มันก็จะมาอยู่เป็นตัวที่สามนะฮะ อ่าเสริมสองงอไปเป็นตัวที่สอง แล้วก็ตัวนี้เอามาตัดหัวปุ๊บแล้วก็ซ้อนเข้าไปอีกก็เป็นตัวที่สามนะครับบางคนก็ใส่แค่สามแผ่นอยู่ด้านบนแล้วก็จะมีแหนบขั้นกลางหนึ่งตัว แล้วนอกนั้นก็จะเป็นแหนบกระดานรองลงมาอีกนะครับ วิธีการที่เขาเสริมแหนบเนี่ยนะครับก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยก็แล้วแต่เจ้าของรถด้วยแล้วแต่อู่รถด้วยเนาะ ในการปรับแต่งบรรทุกเนี่ยนะฮะสูตรใครก็สูตรมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเราชอบสไตล์แหนบแบบไหนเวลาเราไปทำรถนะครับ เอ่อเราก็สามารถบอกกับ ที่ร้านที่เราจะไปปรับแต่งรถได้นะครับว่าเออเราชอบแบบนี้นะ สไตล์การเรียงแหนบแบบนี้ อืมจัดแหนบให้เราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสเปคเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าเราสามารถออกแบบเองได้ แล้วเราก็สามารถให้ที่ร้านเขาออกแบบให้เราได้เหมือนกันนะครับ All New โอ้ ตอนนี้ All New นี่เยอะมากเลยนะครับ อ่าก็ออกมาคู่กันกับ โตโยต้า เนาะบางคนก็ชอบ โตโยต้า ก็ออก โตโยต้า นะฮะแล้วก็มี เพื่อนๆหลายคนเลยที่ถามมานะฮะ ถามมาว่าเอ๊ะทำไมผมเห็นรถคอกทั่วๆไปก็เห็นมีแต่ All New กับ Revo นะฮะส่วนมากก็จะมีแค่สองยี่ห้อนี้เองเป็น Isuzu กับ Toyota คือ ด้วยความเข้าใจของผมนะผมคิดว่า มันเป็นรถตลาดแล้วก็มันเป็นค่านิยมที่เขาเลือกใช้กันแต่ถามว่ามันมี ดี นะมีดีมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วรถทุกยี่ห้อนะครับนะฮะก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าข้อเสียเขาอาจจะน้อยกว่าหรือค่านิยมเขาอาจจะสูงกว่านะครับหรือการบริการ อ่า service หรือเรื่องราคาซื้อง่ายขายคล่องอะไรประมาณเนี้ย ก็จึงทำให้คนเขาเลือกรถยี่ห้อนั้นมาใช้นะครับ ส่วนผมก็ใช้มาสองยี่ห้อแล้วเหมือนกันนะครับผมเคยใช้ Isuzu มา แล้วก็ย้ายมาเป็น Toyota หลังจากย้ายมาเป็น Toyota เสร็จผมก็ย้ายกลับมา Isuzu อีกนะครับก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนตัวผมเองผมก็ลองดูเหมือนกันนะครับอ่ะเขาบอกโตโยต้าแรงดีเหนียวดีอ่ะเราก็ลอง <laughs> ลองได้นะครับ อ่ะเมื่อเรามาลองแล้วนะเราคิดว่าเฮ้ย Isuzu ดีกว่าหรือว่า Isuzu ประหยัดน้ำมันกว่านะฮะหรือแรงม้าเขามากกว่าอะไรเงี้ยคงทนดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเราเปลี่ยนความคิดเมื่อไหร่นะครับมันก็สามารถที่จะย้ายกลับมาได้ถ้าเกิดเราซื้อคันใหม่นะ นี่คันนี้ All New สองพันยี่สิบ ครับนะฮะมาดามกระบะที่อู่ช่างหยอย ช่างหยอยก็จัดกระบะดามให้เรียบร้อยนะครับใช้เหล็กหนาใหญ่ทำการดามกระบะไว้นะครับรถบางคันเนี่ย ก็บรรทุกน้อยเนาะบรรทุกไม่เยอะก็ดามแต่ด้านบนอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าคันไหนที่ว่าเขาจัดหนักๆเลยนะนะฮะต้องการเอาไปจัดหนักรับจ้างงานหนักๆทั่วๆไปเลยเนี่ยนะฮะกระบะก็ต้องดามกันอย่างดีดามด้านบนดามด้านล่างให้สวยงามด้วยนะครับกระบะดามดีแข็งแรงใช้งานดีไม่แตกไม่ว่านะฮะจะต้องสวยงามด้วยอีกนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเนาะเพราะว่าในปัจจุบันนั้นร้านดามกระบะหรือว่าร้านทำเพลาลอยหรือว่าร้านปรับแต่งรถเนี่ยนะฮะก็มีเยอะแยะทั่วไปนะสำหรับในประเทศไทยก็มีร้านดามกระบะก็เยอะนะร้านวางเพลาลอยก็เยอะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพมาตรฐานเรื่องราคานะฮะก็จะต้อง แข่งขันกันนิดนึงนะเรื่องคุณภาพนี่จะต้องมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับถึง ราคาแพงขนาดไหนแต่ถ้าคุณภาพไม่ได้เขาก็ไม่ทำแต่ถ้าเกิดว่าราคาแพงขนาดไหนก็แล้วแต่ผมคิดว่านะถ้าเกิดว่าคุณภาพดีนะครับผมเชื่อว่าใครๆก็ไปทำนะครับโอเคนะวันนี้ก็เอาคลิปที่ดามกระบะ ของอู่ช่างหยอยมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับหมามันก็เห่าจังเลยหอนจังเลยมันเป็นอะไรของมันเนี่ย <laughs> โอเคชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ